สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก็ เรามีปัญหาเกี่ยวกับกระถางตัวตะกร้า ยี่สิบ อ่า ตัวนี้ประมาณ สิบห้า นิ้วนะ เอ่อ ตอนนี้ก็ราคา สามสิบห้า บาทเข้าไปแล้ว สามสิบ บาท สามสิบห้า บาท ก็เลยไม่อยากจะซื้อแล้ว ก็เลยหาวิธีว่าเอ๊ะจะทำยังไง ก็เลยมันตะกร้านี้มันเหมาะกับการหมักกระถางขี้หมาผมมากเลยนะ เพราะว่ามันไซส์มันพอดีกับกระโปงอย่างนี้เนาะ อ่า พอมันใส่เสร็จปุ๊บมันก็จะได้แบบพอดีเป็นชั้นเป็นชั้นสวยงาม ผ่านไปสองเดือนก็ต้องใช้ตะกร้าประมาณหกสิบตะกร้าขึ้นไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยเก็บตะกร้าแรกๆเอามาดูว่าเออดินมันโอเคหรือยัง ย่อยสลายหรือยัง แล้วก็เอามาใส่กระสอบครับ นี่ก็ใส่มาสองกระสอบ เอ้ยกระสอบหนึ่งก็มีสองตะกร้านะ ใช้สองตะกร้า ดินก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามแล้วล่ะ ถึงจะไม่ย่อยทั้งหมดนะ แต่ก็โอเคแล้ว ถือว่าใช้ได้ ซึ่งผมก็จะไปปลูกผักต่อนะ ก็คิดว่าอาจจะปลูกในกระสอบแบบนี้เลยก็ได้ เพราะผมก็มีกระสอบแบบนี้เยอะนะ แล้วก็เจาะรูนิดนึง ตอนนี้ยังไม่รู้จะปลูกอะไรนะ แต่ก็คิดว่าตะกร้ามันเต็มแล้วนะ แล้วเราก็ไม่อยากซื้อ แล้วก็เก็บใส่กระสอบไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็เอามาปลูกครับ คิดว่าอยากจะปลูกพริกเพิ่มนะ เพราะว่าพริก พวกพริกขี้หนูเนี่ยได้ใช้เยอะครับ แล้วก็มาพวกยาฆ่าแมลงเขาก็ใช้กันเยอะนะ ก็เลยคิดว่าจะปลูกพริกดีกว่า สวัสดีครับ